สวัสดีค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .สอง ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ ซึ่งในเรื่องของการบวกนักเรียนก็ได้เคยบวกมาในตอนป .หนึ่ง แล้วเนาะมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากนะคะ มาดูกันนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ การบวกสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน เรามาแสดงวิธีหาผลบวกในแต่ละข้อต่อไปนี้ในรูปกระจายนะคะ ซึ่งเราเคยทำแล้วในตอนป .หนึ่ง แต่ว่าตอนป .หนึ่ง เรามีเลขแค่สองหลัก จะมีแค่หลักหน่วยกับหลักสิบนะคะ แต่ป .สอง ของเราเพิ่มมาอีกหนึ่งหลักก็จะมีเป็นหลักร้อยมานั่นเอง ทีนี้การบวกในรูปกระจายนะคะ ก็จะให้นักเรียนกระจายตัวเลขก่อนค่ะอ่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งจำนวนแรกตัวตั้งคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวบวกคือสามสิบห้านะคะ เราก็มากระจายก่อนเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เขาก็กระจายมาให้นะคะนะในข้อหนึ่งนี่ แล้วก็สามสิบห้านะคะ เวลาบวกก็จะให้นักเรียนเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนั่นเอง ซึ่งหนึ่งบวกกับห้าได้เท่าไหร่คะ หกนั่นเองค่ะอ่ะ ทีนี้มาบวกหลักสิบต่อค่ะ ก็จะเป็นยี่สิบกับสามสิบนะคะ คำตอบก็จะเป็นห้าสิบนั่นเอง แล้วก็มาบวกในหลักร้อยค่ะ ซึ่งหลักร้อยมีแต่ตัวตั้งตัวบวกไม่มีทำไงคะ สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ เป็นหนึ่งร้อย ทีนี้คำตอบก็จะให้นักเรียนรวมคำตอบนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหกนั่นเองค่ะ ให้เขียนเป็นตัวเลขไทยแบบนี้เลย อ่ะ มาดูข้อสองกัน ข้อสองเขาไม่ได้ใส่อะไรมาให้เรา แสดงว่าเราต้องมากระจายตัวเลขเองนั่นเอง อ่ะ จาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ บวกกับสี่สิบสอง ก็มากระจายตัวเลขกันก่อนค่ะ จะได้เป็นหนึ่งร้อยบวกสามสิบ แล้วก็บวกเจ็ดนะคะ ตัวบวกค่ะ สี่สิบบวกสองนั่นเอง เช่นเดิมค่ะ เราก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน ซึ่งเป็นเจ็ดบวกกับสอง ก็จะได้คำตอบแบบนี้เลย นักเรียนก็ใส่คำตอบไป แล้วก็มาใส่คำตอบด้านล่างแบบนี้ เหมือนกันค่ะ ข้อสามกับข้อสี่เหมือนกันเลย ให้นักเรียนกระจายตัวเลขเหมือนกันเลย แล้วคำตอบก็กระจายก่อน แล้วก็เอามารวมที่หลังนะคะ โอ้ มีแนวทางคำตอบให้มากมายเลย เห็นไหม ทำเฉลยไว้ให้ดูแล้วตั้งสี่ข้อ ที่เหลือข้อห้า ข้อหก ถึงข้อสิบนี่ ข้อสิบจะไปต่อในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ทำกันเองได้ใช่ไหมนะคะ ไม่ยากเลย ถ้านักเรียนเสร็จในส่วนนี้แล้วนะคะ มาดูส่วนด้านล่างของหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ เขาให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในตารางให้ตรงกับภาพที่กำหนดนะคะ อย่างข้อหนึ่ง ภาพกอเขาก็จะมีแผ่นตารางร้อยเห็นไหมคะ แล้วก็แผ่นตารางสิบ แล้วก็ตารางหน่วยนั่นเอง อ่ะ ในส่วนของกอไก่ เราก็เอามาเขียนในช่องของกอไก่ค่ะ ตารางร้อยมีเท่าไหร่คะ สาม หลักสิบล่ะคะ สอง หลักหน่วยล่ะ สาม อ่ะ ต่อมาก็มาดูของขอไข่ค่ะ ตารางร้อยก็จะมีหนึ่ง หลักสิบก็จะมีเจ็ด แล้วก็หลักหน่วยก็จะมีห้านะคะ บวกค่ะ บวกเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนั่นเอง เราก็จะบวกเลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ส่วนข้อสองนี่ ข้อสองจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นักเรียนสามารถทำเองได้เลยโอ้ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตัวเลข นักเรียนก็ใส่แค่ผลบวกไปเท่านั้นเอง อ่ะ เสร็จแล้ว มาดูที่หน้า ยี่สิบแปด ด้านล่างนะคะ มาแสดงวิธีหาผลบวกในแต่ละข้อต่อไปนี้โดยใช้ตารางหลักนะคะ ซึ่งเขาทำตารางมาให้เราเรียบร้อยแล้ว มาดูข้อหนึ่งกันค่ะ ข้อหนึ่งตัวตั้งคือ ยี่สิบห้า ตัวบวกคือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ เราเอามาเขียนลงในตารางค่ะ อ่ะ ตัวตั้ง ตัวตั้งหลักร้อยมีไหมคะ ไม่มี เขียนศูนย์ไปก็ได้ค่ะ แล้วก็มาใส่หลักสิบเป็นสองกับหลักหน่วยเป็นห้านะคะ อ่ะ ตัวบวกก็ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นั่นเอง แล้วเราก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนค่ะ ห้าบวกสามได้เท่าไหร่ ได้แปดนั่นเอง สองบวกหกล่ะ ได้แปดเช่นกันเลย แล้วก็หลักร้อยล่ะคะ ตัวตั้งมันไม่มี แต่มีแต่ตัวบวก ไม่ต้องทำไงเลยค่ะ ก็จะได้เป็นหนึ่งนั่นเอง รวมก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง ทีนี้ อ่า หน้า ยี่สิบเก้า ก็ให้นักเรียนลงมือทำได้เลย ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน ถ้าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นการบวกโดยวิธีลัด ซึ่งเขารวบมาให้เราเลย เราไม่ต้องไปกระจายตัวเลขอะไร ก็เหมือนเดิมค่ะ แปดบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ ใส่ค่ะ ห้าบวกสามได้เท่าไหร่ ก็ใส่คำตอบลงไป ตรงนี้ไม่มีตัวบวกทำไงดี ก็คำตอบลงไปเลยค่ะ หนึ่งนั่นเอง แล้วตรงคำตอบตรงนี้เราก็จะเขียนเป็นตัวเลขไทยนั่นเองค่ะ ในส่วน อันนี้ก็ง่ายนะคะ นักเรียนเคยเรียนการบวกมาแล้วในตอนปหนึ่งง่ายแน่นอนค่ะ ก็บวกไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกข้อเลย อ่า ในส่วนนี้ไม่ทำเฉลยมาให้ด้วยแหละ ให้นักเรียนทำเอง อ่า ถ้านักเรียนเสร็จในหน้านี้แล้ว นักเรียนวางหนังสือก่อนนะคะ วางดินสอก่อนแล้วมาฟังครูสายก่อน มาดูการบวกที่มีการทดกันค่ะ การบวกที่มีการทดคืออะไรนะคะ อ่ะ มาดูกัน อ่ะจะมีหน้านี้นะคะให้นักเรียนดูมีหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็หลักร้อยนะคะหลักสวยหลักหน่วยเป็นหกบวกหกนะคะแล้วก็หลักสิบ สามสิบบวกสี่สิบนั่นเองแล้วก็หลักร้อยนะคะ หกบวกหกได้เท่าไหร่คะ อืมก็ใส่คำตอบเป็นแบบนี้เป็นสิบสอง หลักสิบล่ะ เจ็ดสิบหลักร้อยล่ะหนึ่งร้อยเพราะไม่มีตัวบวก แล้วเอามาเขียนคำตอบรวมกันได้เป็นอืมใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ มาดูกันค่ะหลักการบวกแบบมีตัวทด ยังไง ทำไมตรงนี้ มันถึงแปลกๆเลขมีแค่หลักร้อยทำไมคำตอบได้เป็นตั้งหลักพันอ่ะมาดูกันนะคะว่าต้องทำแบบไหน อ่ะทีนี้นะคะหลักหน่วยซึ่งหกบวกหกเราได้สิบสองแต่เราไม่ใส่เลขสิบสองค่ะ เราได้สิบสองก็จริงเราก็จะเอาคำตอบในหลักหน่วยซึ่งมันเป็นเลขสองนะคะ แล้วไอ้สิบที่เราได้ล่ะไปไว้ตรงไหนคะเอาไปทดไว้ในหลักสิบไงคะ นี่ทดไว้เลย เราก็จะได้เป็นสามสิบบวกกับสี่สิบแล้วบวกตัวทดอีกสิบเราก็จะได้คำตอบเป็น แปดสิบนั่นเอง แล้วค่อยมาจัดการกับหลักร้อยค่ะ คำตอบก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองค่ะ อ่ะดูตัวอย่างต่อมานะคะอันนี้ไม่เขียนเลขนะคะใส่ให้เขาอยู่ในหลักเรียบร้อยแล้ว สี่บวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบเอ็ดเราก็ใส่หนึ่งแล้วก็ทด หนึ่งไว้ในหลักต่อไปค่ะหลักด้านหน้าของเขานะคะ แล้วก็สี่บวกสองได้หกบวกตัวทดอีกก็จะเป็น เจ็ดนั่นเองหลักร้อยก็จะเป็นสองบวกหนึ่งก็จะได้เป็นสามนะคะคำตอบก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองค่ะอ่ะ ข้อต่อมาค่ะดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง สี่บวกสามในหลักหน่วยได้เป็นเจ็ดนะคะ อ่ะมาดูหลักสิบกันค่ะสี่บวกหกได้สิบ ให้ใส่ศูนย์นะคะอ่ะศูนย์ต้องใส่ศูนย์ก่อนนะคะใส่ศูนย์แล้วก็ไปทดหนึ่งในหลักร้อยนะคะ อ่ะแล้วก็จะมาบวกหลักร้อยค่ะ เราต่อให้เราบวกตัวเลขในหลักนี้ ได้เกินจำนวนสิบขึ้นไปก็จะให้นักเรียนเขียนหลักด้านหลังไว้ในส่วนของหลักนั้นแล้วตัวเลขที่ได้เกินมาข้างหน้าให้ทดไปในหลักด้านหน้านะคะ อ่ะเราก็จะมาบวกสองบวกหนึ่งบวกตัวทดอีกก็จะกลายเป็น สี่นั่นเองค่ะก็จะตอบเป็นสี่ร้อยเจ็ดนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูในแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ ในกรณีนี้ ให้แสดงวิธีหาผลบวกในแต่ละข้อนี้ในรูปกระจายนะคะกระจายนั่นเองแล้วก็จะนำผลบวกที่ได้มาบวกกันแล้วเติมตัวเลขลงในตารางหลักนะคะ ซึ่งการบวกในรูปแบบกระจายก็จะให้นักเรียนเขียนแบบนี้ อ่ากระจายค่ะอ่าทีนี้ บวกเลยค่ะบวกจากหลักหน่วยค่ะเก้าบวกสี่หรือสี่บวกเก้าได้คำตอบเดียวกันได้เท่าไหร่คะ สิบสามนั่นเองเราก็ใส่สามลงไปก่อนแล้วค่อยใส่สิบที่ได้อยู่ข้างหน้าไปไว้ตรงนี้ แล้วเราก็มาจัดการในหลักสิบค่ะ ยี่สิบบวกห้าสิบแล้วก็บวกสิบตัวทดก็จะได้เป็นแปดสิบนะคะแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อย คำตอบก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะคะอ่ะข้อสองค่ะ กระจายก่อนเลยค่ะอ่ะแล้วก็มาบวกค่ะห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะคะเราใส่หนึ่งแล้วทดสิบไว้นะคะ แล้วก็มาจัดการในหลักสิบต่อค่ะสิบก็จะเป็นสิบบวกสามสิบแล้วบวกทดอีกสิบนะคะคำตอบก็จะได้เป็นห้าสิบนั่นเองแล้วก็มาบวกในหลักร้อยค่ะ คำตอบก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองค่ะและทีนี้เขาบอกว่าผลบวกในข้อหนึ่งผลบวกในข้อสองจะได้ ประโยคสัญลักษณ์ มาแสดงการบวกได้ก็คือ เอาผลบวกในข้อหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสามมาบวกกับผลบวกในข้อสองซึ่งเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ นี่เลย อ่าเราก็จะมาเขียนแบบนี้เลย ทีนี้ตารางข้างล่างเขาก็จะให้นักเรียนเอาจำนวนสองจำนวนนี้แหละค่ะที่ได้จากข้อหนึ่งและข้อสองมาบวกนั่นเอง ในกรณีที่เราไม่ได้เขียนศูนย์ไว้ตรงหลักในแต่ละข้อนะคะนักเรียนสามารถเติมเลขแบบไม่ต้องเติมตัวทดเป็นร้อยตัวทดเป็นสิบก็ได้นะคะสามารถใส่หนึ่งอะไรอย่างนี้ไปก็ได้เลยอ่ะดูกันค่ะอย่างเช่นสามบวกหนึ่งเราได้ สี่ แปดบวกห้าได้สิบสามเราใส่สามทดไปหนึ่งตรงนี้ได้ค่ะแล้วเราก็มาจัดการในหลักร้อยค่ะหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งก็จะได้เป็นสี่นั่นเองคำตอบก็จะเป็นสี่ร้อยสามสิบสี่นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ กระจายเลยค่ะแล้วก็เริ่มบวกกันเลย สองบวกสามในหลักหน่วยได้ห้า เก้าสิบบวกสามสิบในหลักสิบเราได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ใส่ยี่สิบแล้วทดไปหนึ่งร้อยในช่องนี้นะคะในส่วนของหนึ่งร้อย แล้วก็บวกหลักร้อยค่ะ คำตอบก็จะเป็นสามร้อยยี่สิบห้านั่นเอง ข้อสี่ก็เช่นกันค่ะ อ่ะแล้วก็บวกในหลักหน่วยก่อนก็จะเป็นหกบวกหนึ่ง หลักสิบก็จะเป็น สี่สิบบวกเจ็ดสิบได้หนึ่งร้อยสิบนะคะเราใส่แค่สิบนะคะแล้วก็ไปใส่หนึ่งร้อยในช่องนี้ แล้วก็บวกค่ะ อ่ะทีนี้ได้คำตอบข้อสามกับข้อสี่แล้วเราก็จะเอามาเขียนประเด็นประโยคสัญลักษณ์การบวกในหน้านี้ นี่เลยแล้วเราก็มาใส่ตัวเลขค่ะ อ่ะแล้วก็บวกกันค่ะ ห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองแล้วก็ใส่สองทดหนึ่ง สองในหลักสิบ สองบวกสามบวกตัวทดอีกก็จะเป็น สี่แล้วก็หลักร้อยนะคะ ก็ใส่คำตอบไปค่ะทีนี้ข้อห้ากับข้อหกก็จะให้นักเรียนลองทำนะคะ ลองทำเองเนาะแล้วก็เอาผลบวกข้อห้าข้อหกมาใส่ในตารางนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะปสอง บ๊ายบายค่ะ